สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวรอบวันกับ Red 24 News ประจำคืนวันอังคารที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2517 กับดิฉันธนฐานอุเชียนค่ะ รายงานพิเศษของหมู่บ้านเสื้อแดงในวันนี้ค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพิธีการสืบชะตาเสริมดวงและเสริมบารมีให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยตามประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นชาวลาวพวนที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
สมัชชาหมู่บ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทย ร่วมกับสหพันธ์ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ผรท.แห่งประเทศไทย จัดงานประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานของลาวพวน รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุพร้อมกับประกอบพิธีสืบชะตาเสริมบารมีให้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ชนะมารทั้งปวงกลับมาประเทศไทยเยี่ยงวีรบุรุษไม่ใช่นักโทษ ณ ศาลาการประเรียนวัดสันติธรรมวันชุมชนหัวคูเขตเทศบาลตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นายอานนท์แสนน่านผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงในฐานะของเลขาธิการสมัชชาหมู่บ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยพรหมโทประธานที่ปรึกษาสหพันธ์ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือผรท.แห่งประเทศไทย ได้ร่วมกับประธานจัดงานสงกรานต์หมู่บ้านเสื้อแดงค่ะประจำปี 2557 โดยทางสมัชชาหมู่บ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยและสมาชิกผรท.ได้รวบรวมสมาชิกทั้งจังหวัดอุดรและจังหวัดใกล้เคียงจัดงานประเพณีสงกรานต์ 2557 ขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานของลาวพวน
จะเนวะโตจะสันตุเตจะกตัญญุตัง นะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง จะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมะกาจาเอตัมมังคล ตมัง จะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทัสสนัง
เพราะท้องถิ่นของอำเภอบ้านผือส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนลาวพวนที่มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง โดยภายในงานนี้นะคะ จะมีกิจกรรมการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ สมาชิกของหมู่บ้านเสื้อแดง การแสดงรำลาวพวน แล้วก็มีการชมวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านเสื้อแดงว่า เขามีวิถีการชีวิตในการประกอบอาชีพอย่างเรียบง่ายกันอย่างไรบ้าง พร้อมกับได้นำคณะนะคะ เที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านผือ นั่นก็คือแหล่งประวัติศาสตร์หอนางอุสา ซึ่งเป็นตำนานความรักของท้าวบารสและนางอุสา จนจบชีวิตลงณที่แห่งนี้ นอกจากนั้นนะคะ ยังได้ขึ้นไปกราบนมัสการ พระพุทธบาทบัวบก กราบขอพรรอยพระพุทธบาท สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวลาวพวน กิจกรรมในครั้งนี้ ชาวลาวพวนได้ทำพิธีกรรมทางศาสนา พิธีประกอบสืบชะตา เสริมดวงบารมีให้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ชินวัตร นายกในดวงใจของคนเสื้อแดง เป็นการเสริมดวงและก็เสริมบารมี ทำให้ท่านสามารถที่ชนะมารที่คอยปองร้ายทั้งปวง พร้อมกับให้ท่านมีบารมีในการเดินทางกลับประเทศไทย เยี่ยงวีรบุรุษไม่ใช่นักโทษ นอกจากนั้นยังมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่น้องวีรชนคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ของวันที่ 10 เมษายนและวันที่ 19 พฤษภาคม อรพินโพสีถ่ายภาพ สมพรศรีมหาพรหมรายงาน
ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว มารำวงกันเอ่
และนี่คือการอัปเดตข่าวสารรอบวันทั้งหมดกับ Red 24 News ค่ะ ในวันนี้ค่ะเราจะปิดท้ายกันที่ภาพบรรยากาศที่จังหวัดสระแก้ว ได้มีการเปิดงานวันมะม่วงและของดีสระแก้วครั้งที่ 6 ประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 เมษายน 2517 ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้รู้จักแหล่งผลิตมะม่วงคุณภาพดี ที่เพาะปลูกในพื้นที่จังหวัดสระแก้วที่มีชื่อเสียง และพัฒนาด้านการตลาดทั้งในประเทศและการส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ ท่านผู้ชมสามารถมาร่วมอัปเดตข่าวสารกับเราได้อีกครั้งค่ะ รวมถึงติดตาม Red 24 News และรายการต่างๆของทางสถานี ได้ที่ www.asiaupdate.tv และ www.facebook.com/asiaupdate ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันธนัฐฐานุกเชียนพร้อมทีมงานลากันไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ